สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงการเปลี่ยนภาษานะครับ มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับวิธีการเปลี่ยนภาษาในกรณีที่เครื่องที่เป็นภาษา ของต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาแนะนำในส่วนของตัว GoPro นะครับ Hero White นะครับ Hero 7 White นะครับ ก็ เป็นรุ่นน้องเล็กสุดของซีรีส์ 7 นะครับ ก็ การตั้งค่านะครับจะ มีฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับ ตั้งแต่ 7 ขึ้นไปนะครับ ก็ฉะนั้นเองเดี๋ยวจะพยายามไล่เอารุ่นอื่นๆมาทำให้นะครับ ก็วันนี้จะทำในส่วนของตัว GoPro Hero 7 ไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ทางด้านนี้นะครับ กด 1 ครั้ง ก็กล้องก็จะทำการเปิดขึ้นมานะครับ ทีนี้ในกรณีที่กล้องของท่านผู้ชมนะครับ เป็นในส่วนของภาษาอื่นนะครับ ทีนี้ให้จำในเรื่องของตัวการเลื่อน ของทัชสกรีนนะครับ ว่า เราเลื่อนไปที่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็ มันกดตรงไหนบริเวณไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูด้วยนะครับ มีท่านหนึ่ง แจ้งมาว่าอยากให้ทำเปลี่ยนภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาไทยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาสาธิตกันนะครับ ขั้นตอนแรกรูดหน้าจอลงมานะครับ ไปที่Preference นะครับ กดเข้าไป 1 ครั้ง นะครับ ก็เลื่อนลงมานะครับ ไปตรง ลูกโลกนี้นะครับ กดเข้าไป นะครับ ก็จะเห็นคำว่า language นะครับ ก็ ทำการกดเข้าไปนะครับ ฉะนั้นเวลาที่เจอภาษาอื่นนะครับ กรณีที่หน้าจอที่เราเลื่อนลงมาแล้วเราไม่รู้ว่าในส่วนของตำแหน่งที่เราจะกดเนี่ยมันถูกต้องไหม เนื่องจากว่าเป็นภาษา ต่างประเทศนะครับ ฉะนั้นเองเราก็ มีวิธีก็คือเลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บกดที่ preference ด้านบนนี้แล้วก็เลื่อนลงไป หาลักษณะที่เป็นคล้ายๆลูกโลกนะครับกลมๆแล้วก็มีขีดๆอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วกดเข้าไป นะครับ 1 ครั้งนะครับ พอกดเข้ามาหน้านี้นะครับ ฉะนั้นมันก็จะเป็นบรรทัดแรกเลย ทีนี้นะครับก็จะลองเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าภาษาอะไร กดเข้าไป 1 ครั้งนะครับปุ๊บโอเค เปลี่ยนละหลักการเดียวกันเลยนะครับ เมื่อ กล้องนะครับของลูกค้านะครับที่เราจะทำการเปลี่ยน ในส่วนของตัวภาษานะครับ ก็ให้กดเข้ามานะครับอย่างนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ น่าจะเห็นนะครับ เลื่อนลงมานะครับ กดที่ตรงนี้เลยไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับ เลื่อนขึ้นไป บริเวณลูกโลกนะครับของซีรีส์7นะครับ เสร็จแล้วบรรทัดแรกนะครับ เลื่อนหานะครับ ต้องบอกก่อนว่าตระกูล GoPro นะครับทุกรุ่นเลยนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ จน GoPro Hero 11 นะครับณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีทำออกมาเป็นในส่วนของ เมนูภาษาไทยนะครับ ฉะนั้นเราก็เลื่อนไปหาภาษาอังกฤษ วิธีการเลื่อนก็เลื่อนแบบสุดๆเลย มันจะอยู่บนสุดเลยนะครับ ของตัวกล้องนะครับของเมนูนะครับ ก็กดเลือกปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวภาษาละ นะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอะไรนะครับ ในส่วนของตัว GoPro Hero 7 นะครับซีรีส์7นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 7 Black 7 Silver นะครับ 7 White นะครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ ก็ฝากนะครับท่านผู้ชมทุกท่านไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ ในส่วนของ การทำรีวิวในส่วนของการใช้งานกล้องนะครับ ก็เป็นฟังก์ชันพื้นฐานง่ายๆนะครับสำหรับให้ทุกคนนำไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ใครสงสัยมีข้อสอบถามนะครับ ในเรื่องของการใช้งานกล้อง GoPro นะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็ทางเราก็จะทำการตอบนะครับ แล้วก็ ทำการหานะครับคำตอบมาตอบกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อย่างไรก็ดีนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ฝากกด ถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนในกรณีที่มีคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับ จากไปก่อนนะครับผมโอเค พบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ